สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนเลย สวัสดีคนรักบอนสีทุกคนเลย อุ้ยเสียงฝนมาอีกแล้ว <laughs> ฝนวันนี้ประมาณสัก20รอบได้แล้วค่ะ หรือว่าเกินก็ไม่รู้ ตกหยุดตกหยุดตกหยุดตกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้หาไม้ได้ไม่เยอะนะคะ แต่วันนี้คือหลายวันแล้วไม่ได้เจอกัน มาแบ่งไม้มีไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวดูแล้วกันนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างที่สวนเป็นไม้ไซส์กระถางใหญ่นะคะ นี่เลือกไม้ได้ไซส์โตๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถึงว่าไม่เยอะก็แต่เป็นต้นไซส์ใหญ่ รอบนี้ วันนี้ลงคลิปวันที่ 16 นะคะ 16 วันอังคาร เดี๋ยวจะมีรอบส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสนะคะ รอบนี้ไม่รู้ได้ยินไหมนะคะ ฝนมาอีกแล้ว ส่งให้วันพฤหัสพรุ่งนี้หาไม้ให้1วันนะคะ แล้วก็มีรอบจัดส่งวันพฤหัสที่สวนจะมีเบอร์โทรติดต่อนะคะสำหรับใช้ add ไลน์หรือว่าใช้โทรนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกช่องทางไลน์ก็โทรก็ได้เบอร์ 0937253482 นะคะ เบอร์นี้จะเพิ่มเพื่อนทางไลน์ทักสอบถามหาไม้ต้นไหนก็ได้ หรือว่าจะ เนี่ยค่ะฝนตกอีกแล้วไม่รู้ได้ยินไหม หรือว่าจะโทรสอบถามโดยตรงก็ได้นะคะ ถ้าแม่คนไหนไม่สะดวกช่องทางโซเชียลนะคะ จดเบอร์โทรแล้วก็โทรมาหาไม้ได้เลย 0937253482 ที่สวนจะมีค่าส่งเหมาอยู่ที่ 69 บาทนะคะ 69 บาท ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ใครไม่สะดวก แบบโอนเงินก็มีเก็บปลายทางบริการเก็บปลายทางให้นะคะ ส่งให้ทั้งกระถางที่สวนจะเป็นกระถางใหญ่เนี่ยค่ะ เป็นไม้ไซส์ใหญ่กระถาง6กระถาง6กระถาง8นะคะ5นิ้วครึ่ง6นิ้ว แล้วก็กระถาง8นิ้วส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาดินไม่ต้องไปหากระถางแล้วนะคะ คือเป็นงานส่งทั้งกระถางเลย ราคาคือแบ่งปันกันนะคะ เป็นไม้แบบอำนวยความสะดวกเต็มที่เลยค่ะ ไม่ต้องไปหาดินหาอะไรปลูกนะคะ ไม่ใช่งานตุ้มที่สวนจะส่งเป็นงานกระถาง แต่ละกล่องเนี่ยไปแต่ละรอบนี่คือใครที่ว่าเคยสั่งของที่สวนเนี่ยรู้เลยเป็นไม้ไซส์ใหญ่กล่องโตๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ คือค่าส่งนี่69 บาทนี่คุ้มเกินคุ้มเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีต้นไหนมาแบ่งบ้าง <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมเดี๋ยวฟื้นๆไปก่อนนะคะ ไปแบบรีบๆเลยมาต้นแรกก่อนเลยนี่ต้นนี้เป็นไม้แยกโหนนะคะ ไม้ยังไม่มีจำนวน ต้นนี้มีชื่อว่าดูใบของเขาเนี่ยค่ะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ต้นนี้มีนามว่าพระพุทธธรรมมหาราชานะคะต้นนี้พระพุทธธรรมมหาราชาเป็นไม้ยังไม่มีจำนวนแล้วก็ไม้สวยมากเนี่ยค่ะเขาจะเป็นรูปทรงใบแบบนี้เลย เป็นไม้สวยนะคะ สวยมากแล้วก็ฟอร์มเขาจะใหญ่ กัดหน้ากัดใบแบบนี้เลย ทรงใบก็จะเดี๋ยว นี่ค่ะ ถ้าตอนโตแม่เขาตอนโตเขาจะกัดสีแบบนี้เลยใบเขาจะยาวแล้วก็ขอบใบเขาจะหยักนะคะ เป็นลายไทยแบบนี้เลยพระพุทธธรรมมหาราชานะคะ ชื่อยาวหน่อยต้นนี้เป็นไม้ยังไม่มีจำนวนนี่ต้นนี้เป็นไม้แยกโหนมานะคะ เป็นไม้แยกโหน นี่ แล้วก็ไซส์ใหญ่สูงประมาณเนี่ยค่ะ40 เซนได้ค่ะนี่เกินเลยดูรากนี่แยกหน่อก็รากเต็มแล้วนะคะเป็นไม้แข็งแรงแล้วพระพุทธธรรมมหาราชาต้นนี้แบ่งไปที่180นะคะเป็นไม้แข็งแรงสวยมากนี่ กัดหน้ากัดลายแบบนี้มาแล้วนะคะสวยต้นนี้ ต้นแรกนะคะเดี๋ยวไปต้นที่สองกันเลย ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นพรหลวงพ่อชินราชนะคะอันนี้ก็ไม้ใหญ่นี่เป็นไม้มีหัวแล้วทั้งนั้นนะคะไม้สร้างหัวเป็นไม้ไซส์โตเลยหน้านี้สวยมากพรหลวงพ่อชินราชได้แดดดีๆแสงดีๆเขาจะกัดหน้าออกม่วงนะคะนี่ทรงใบนี้สวยมากเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะต้นนี้พรหลวงพ่อชินราชต้นนี้เอาไปที่140นะคะไซส์ใหญ่นี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะคะไม่เล็ก นี่เลยเป็นไม้ไซส์โตๆทั้งนั้นส่งที่สวนจัดส่งแบบถนอมที่สุดเลยค่ะถนอมไม้ที่สุดเลยค่าส่ง มันเกินอยู่แล้วแต่ว่าคืออยากให้แม่ๆเนี่ยได้รับไม้แบบสมบูรณ์ที่สุดแต่ก็มีบ้างนะคะบางครั้งเพราะว่าการขนส่งอ่ะเขาส่งของเยอะอะค่ะ คนส่งเขาส่งของเยอะก็เป็นธรรมดาที่จะมีแบบ อุบัติเหตุบ้างอะค่ะแต่ว่าจะพยายามถนอมไม้ให้ดีที่สุดเลยนะคะให้ถึงแม่ๆอย่างปลอดภัยที่สุดนี่ต้นนี้พรหลวงพ่อชินราชนะคะมีมาแค่ต้นเดียววันนี้ แล้วก็มาดูต้นนี้กันโตต้นนี้จะเป็นทศพรโสลักษ์ค่ะเนี่ยไม้โตพันกันมั่วไปหมดแล้วทศพรโสลักษ์นี่เป็นลูกของทศกัณฐ์นะคะเขาจะกัดหน้าสีส้มกัดหน้าสีส้มแต่ใบนี้มันมีตำหนินิดนึงนะคะมันโดนไอ้นี่ น้ำหยดแล้วก็ใบเสียไปนะคะแต่ไม่มีปัญหากับต้นไม้ค่ะไม่นี่รากก็ทะลุแล้วนี่ ทศพรสอนรักต้นนี้เอาไปที่160นะคะหายากไม้ต้นนี้แล้วก็สวยด้วยสวยมาก เขาจะมีหูใต้ใบด้วยนี่เขาจะกัดหน้าออกส้มนะคะทศพรสอนรักลูกทศกัณฐ์สวยรับรองเลยไม้ต้นนี้เก็บได้เลยนะคะถ้าใครยังไม่มีเก็บได้สวยมากคือออกหน้าส้มเนี่ยเขาจะมีหูใต้ใบเห็นไหมคะนี่ มีมาแค่ต้นเดียวนะคะอยากจะมีเยอะๆเลยต้นนี้ทศพรสอนรักตอนนี้ เป็นไม้ตามหาอีกต้นหนึ่งนะคะที่น่าเก็บนี่สวยมากเลย ต่อไปต้นนี้จะเป็นพยัคฆไกรศรีค่ะตัวนี้เป็นตัวหน้าขาวอันนี้ก็โตดูความโตของไม้นะคะนี่ ไม่เล็กเลยสูงประมาณ40-50 เซนนะคะนี่พยัคฆไกรศรี ต้นนี้ กัดหน้าขาวแล้วนะคะสวยมากอันนี้เอาไปที่160ค่ะพยัคฆไกรศรีวันนี้มีมาต้นหนึ่งนะคะที่กัดหน้าสวยๆเนี่ยเขาเริ่มขาวต่อไปใบจะยาวนะคะยาวมากยาวเป็นโศกเลยต้นนี้ถ้าต้นสมบูรณ์นะคะต้นนี้พยัคฆไกรศรี มาต้นนี้กันโตต้นนี้เป็นไม้เก่าฝังหัวนะคะต้นนี้ที่สวนได้มาในนามนางมโหธรค่ะต้นนี้มโหธรตับนางสงกรานต์เป็นต้นที่หายากนะคะนี่ นางมโหธรเป็นต้นที่หายาก ที่มีอยู่ทั่วไปก็จะมีนางกิรินีนางรากสุดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ นางรากสดนางกีรินีมีเยอะแล้วก็นางโคลาคะก็มีที่สวนพอมีเหมือนกัน ส่วนต้นนี้เป็นนางมโหธรไม่ค่อยได้เอามาแบ่งเพราะไม่ค่อยได้ทำจำนวนมันจะออกเขียวเยอะค่ะ แต่ต้นนี้มันจะออกแดง เท้าไม่ใช่เท้ามโหธรนะคะเขาจะคนละชื่อกับเท้ามโหธรต้นนี้จะเป็นนางมโหธรหนึ่งในตับนางสงกรานต์นะคะ เป็นไม้ฝังหัวมีอยู่2ต้นในกระถางนะคะ นี่เป็นไม้เก่าฝังหัวไว้ มโหธรต้นนี้ เอาไปที่190นะคะ หายากต้นนี้รับประกันความหายากนะคะ นางมโหธรนี่ที่สวนก็ไม่ค่อยได้เอามาแบ่งนะคะ แล้วก็มี2ต้นฟอร์มกอ2ต้นด้วยต้นนี้ ใบน้อยนะคะ แต่สวยแล้วก็เป็นไม้โบราณด้วยต้นนี้นะคะ นางมโหธร ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็น จระเข้3,000ค่ะจระเข้3,000ก็หายากวันนี้ไม้หายากไม้สวยๆทั้งนั้นเลย แต่เป็นไม้แบบทรงโบราณความสูงนี่คือแบบตอนแพ็คนี่คือสงสารคนแพ็ค <laughs> สงสารตัวเองนี่แหละค่ะ ตัวเองนี่แหละแพ็คสงสารคนแพ็คเลยความสูงนี่สูงมากสูงประมาณ50เซนได้นะคะ ต้นนี้จระเข้3,000ไม้หายากอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เขาจะกัดหน้าแบบนี้เลย แล้วก็ขอบใบก็จะหยักหยักเหมือนจระเข้อะค่ะ ต้นนี้จระเข้3,000กัดหน้าแดงใบยาวนะคะ ต้นนี้จระเข้3,000แบ่งไปที่ ต้นนี้เอาไปที่200 บาทนะคะเพราะมันเป็นไม้หายากต้นนี้ยิ่งกัดหน้ายิ่งสวยนะคะ ใบก็จะยาวแล้วก็ขอบใบเขาจะริ้วขอบหยักอะค่ะ เป็นหยัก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 ริ้วสวยจระเข้3,000แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ด้วยเขาขายกันไซส์เล็กๆก็100 กว่าแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นไม้โตนี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่เลย ต่อไปมาดูต้นนี้ต่อเลย ต้นนี้จะเป็นลายกินนารีนะคะ ลายกินนารีเขาจะเป็นไม้ฟอร์มเล็กนี่ลายกินนารีมีมาแบ่ง2ต้นเขาจะเป็นไม้ฟอร์มเล็กแล้วก็ใบกัดหน้าแดงแบบนี้เลย นี่ลายกินนารีเอาไปที่80นะคะ แบ่งไปที่80 บาท ใบดุกแต่เป็นไม้ฟอร์มเล็กนะคะ ฟอร์มก็จะไม่ใหญ่แต่ใบก็จะดุกลายกินนารีวันนี้มีมาแบ่ง2ต้นนะคะ ต้นละ80เนี่ยใบก็จะแดงสวยแบบนี้เลยค่ะ ลายกินนารีนะคะ80 บาทอันนี้ นี่แบ่งไปที่80นะคะ สวยสีแดงสวยใครชอบไม้แดงๆนี่เก็บได้ใบดุกนะคะ สวย มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้เป็นไม้เก่านะคะฮองเฮาฮองเฮาเอาไปที่70 บาทค่ะ ใครยังไม่มีเก็บนะคะ เป็นไม้เก่าฮองเฮานี่ วันนี้เจอมาอยู่ต้นหนึ่งนะคะไซส์นี้เลยกระถาง5 นิ้วนะคะ70 บาทฮองเฮา ส่วนต้นนี้จะเป็นพระแสงดาบคาบค่ายค่ะ พระแสงดาบคาบค่าย นี่ไซส์โตแล้วนะคะ ต้นนี้เป็นไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่เลย พระแสงดาบคาบค่ายต้นนี้แบ่งไปที่120นะคะ แบ่งไปที่120สวยๆเลยนี่เป็นใบหกนะคะ ใบหกต่อไปเขาจะกัดขอบส้มกระดูกดำนะคะ นี่กระดูกเขาจะเข้มแล้วก็ขอบเขาจะเริ่มแดงเริ่มส้มมาแล้วนะคะ นี่ใบใหม่เห็นไหมคะเนี่ยใบใหม่ พระแสงดาบคาบค่ายสวยๆเลยนะคะ ต่อไปต้นนี้ใครรอต้นนี้อยู่วันนี้คัดได้มา2ต้นนะคะ หลวงพ่อวิเชียรค่ะ หลวงพ่อวิเชียร ใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นแม่นะคะ ไปดูคลิปช็อตนะคะ คลิปสั้นอ่ะคลิปสั้นหน้าช่อง ต้นแม่ที่สวนได้ลงคลิปสั้นไว้แล้วนะคะ สวยมากหลวงพ่อวิเชียรตอนกัดหน้าเต็มนะคะ นี่อันนี้ก็เริ่มหน้ามาแล้วนะคะ เขาจะกัดออกส้มกระดูกดำนะคะ แล้วก็ใบหกทรงตั้งๆเนี่ยค่ะ มีมาแบ่ง2กระถางนะคะ ต้นนี้ไม้จำนวนไม้ตามหานะคะ ลูกค้าหากันเยอะเลยหลวงพ่อวิเชียรแบ่งไปที่200 บาทนะคะสำหรับหลวงพ่อวิเชียรเป็นไม้หายากแล้วก็จำนวนน้อยอยู่ แล้วมันจะคล้ายๆกับหลวงพ่อวีระอะค่ะ เขาจะตามหากันอยู่ต้นนี้หลวงพ่อวิเชียรนะคะ มีมาแบ่ง2กระถางสำหรับวันนี้ใครรอต้นนี้อยู่นะคะ เก็บได้เลย ไปดูคลิปสั้นหน้าช่องได้เลยนะคะ นี่ต้นนี้ก็เริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะ ตอนกัดหน้านี่สวยมากหลวงพ่อวิเชียรนะคะ ไปไล่ดูคลิปสั้นนะคะ มันจะเป็นคลิปประมาณช่วง เดือน2เดือนมาแล้วล่ะค่ะที่สวนได้ลงคลิปต้นแม่ไว้สวยสุดๆมาดูต้นนี้ ต้นนี้ปิ่นปทุมนะคะ ปิ่นปทุมใบยาวใบริ้วแบบนี้เลยปิ่นปทุม นี่ปิ่นปทุม มีมาอยู่ต้นนึงนะคะ เอาไปที่100แล้วกันนะคะ เอาไปที่90แล้วกันค่ะ ปิ่นปทุมนี่90 บาทนะคะ สวยๆเลยป้ายแดงสวยๆเลย ไม้นอกตู้ใบน้อยนะคะ แต่ไม้มีหัวแล้ว ต่อไปต้นนี้ไม่รู้ได้ยินไหมนะคะ ฝนตกตลอดเลย แต่ตอนนี้มันซาซาแล้วเสียงมันไม่ดังเท่าไหร่ แต่ถ้ามันลงมาหนักเสียงก็ไม่ค่อยได้ยิน ต้นนี้เป็นสีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์นี่เอาไปที่90 บาทค่ะ เอาไปที่90ไซส์โตนะคะ นี่เป็นไม้งานหัวนะคะ สีเทพารักษ์นี่ ส่วนต้นนี้ไม้โบราณอีกต้นหนึ่งนะคะ กุมภกันละโพก นี่เขาจะกัดลายแบบผ้าไหมแบบนี้เลย ต้นนี้เป็นงานหัวมีอยู่3โหนในกระถางนะคะ กุมภกันละโพกนี่ไซส์เป็นไซส์ไม่โตมากเพราะว่าเป็นงานหัวเขาเพิ่งขึ้นมานะคะ แต่ไม้แข็งแรง กุมภกันละโพกต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลย แล้วก็ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ อันนี้เป็นลูกไม้ที่สวนผสม เขาไม่แน่ว่าลูกต้นอะไร ลูกต้นไหนนะคะ แต่สวยมาก <laughs> คือตอนแรกจะไว้ทำฟอร์มกอไว้ใส่กระถางดินเผาอะค่ะ แต่ว่าเอามาแบ่งก่อน มีจำนวนต้นนี่1 2ต้นใหญ่นี่มี2โหนนะคะ แล้วก็มีโหนเล็กนี่เยอะเลย 3-4 โหนเลยนะคะ โหนเล็กกำลังขึ้นมา ต้นนี้ลูกไม้ ลูกไม้ ถ้าใครรับบอกว่าลูกไม้ลายหน้าก็จะกัดหน้าคล้ายๆลายไทยอะค่ะ ถ้าใครรับบอกว่าลูกไม้ลายไทยใบขาวแล้วกันนะคะต้นนี้แบ่งไปที่200 บาทนะคะ ลูกไม้กอนี้งานกอนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลยเอาขอไปที่200 บาท เพราะหน้ามันสวย เนี่ยหน้าแบบนี้สวยนะคะ หน้าเขาจะออกขาวต่อไปนี่น่าจะกัดขาวทั้งใบแล้วก็กระดูกออกเขียวนะคะ เนี่ยมันจะออกเป็นแบบลายไทยเลย หน้าสวยนะคะ แบบนี้หน้าคล้ายๆจำพวกกลุ่มพกันอาสาแบบนั้นนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นเพชรภูพานค่ะเพชรภูพานต้นนี้สวยมากกระดูกเข้มนะคะเพชรภูพาน นี่ กระดูกเข้มๆไม้แข็งแรงแบบนี้เลยใบหนานะคะต้นนี้เพชรภูพานเพชรภูพานนี่แบ่งไปที่130นะคะสวยๆเลยนี่130ไม้แข็งแรงนะคะไม้เลี้ยงนอกตู้ไม่ได้เลี้ยงงานไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะแต่เขาอยู่ใต้ร่มใต้สะเลนนะคะนี่เพชรภูพานนะคะ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อไม้จะหมดแล้วล่ะค่ะมีไม่เยอะ <laughs> วันนี้ได้มาน้อยฝน มาหากลางฝนฝนตก ต้นนี้จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟนะคะต้นนี้ไซส์โตสวยๆเลยปู่ฤาษีตาไฟนี่ไซส์ใหญ่นะคะนี่ดูไซส์เลยต้นนี้เอาไปที่100บาทค่ะปู่ฤาษีตาไฟนะคะ100แล้วก็ต้นนี้จะเป็นนินไอยลานะคะนินไอยลาก็เป็นไม้หน้าเข้มหน้าดำเหมือนกันใครสะสมตัวหน้าเข้มๆนะคะนี่ใบนี้มาสวยเลยนินไอยลานะคะไซส์ใหญ่ๆเลยเอาไปที่100บาทค่ะนินไอยลาค่ะส่วนต้นนี้จะเป็นไม้เก่าอยู่ในตับเทวดาประจำเสาเรือนค่ะต้นนี้พระบางโพยภัยค่ะพระบางโพยภัยก็เอาไปที่100บาทต้นนี้เลี้ยงให้ใหญ่นะคะใบเท่าแบบถาดกะละมังเลยค่ะใบใหญ่ใบขาวแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยต้นนี้นิน พระบางโพยภัยนะคะไม้เก่าตับเทวดาประจำเสาเรือน ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น ยักษ์ประทูตทันค่ะยักษ์ประทูตทันยักษ์ประทูตทันเป็นนี่มีหูใต้ใบหูดกนะคะต้นนี้ไม้เก่ายักษ์ประทูตทันต้นนี้เอาไปที่100บาทค่ะนี่ยักษ์สวยนะคะยักษ์หน้าสวย ชอบที่ตรงที่เขามีหูอะค่ะหูเขาจะดุกต้นนี้ยักษ์ต้นนี้หูเขาจะมีเกือบทุกใบเลยนี่เขาจะมีหูเกือบทุกใบเลยนะคะยักษ์ประทูตทัน เลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอเขาจะคล้ายๆกับจำพวกกลุ่มยักษ์กุมประกันแบบนั้นนะคะนี่ ต่อไปต้นนี้จะเป็นนกยูงลำเพนค่ะนกยูงลำเพนอันนี้เป็นไซส์กระถาง5นะคะเดี๋ยวมันจะมีฟอร์มใหญ่อยู่ต้นหนึ่งไซส์กระถาง5ต้นนี้ถ้าใครชอบนะคะมีหน่อแล้วนะคะแต่กระถาง5ก็มีหน่อมาแล้วหน่อลูกนี่เป็นต้นเอาไปที่130นะคะต้นนี้130เป็นไซส์กระถาง5เริ่มกัดหน้าไม่ใช่เริ่มแล้วค่ะหน้าก็มาเต็มแล้วเหมือนกันแต่ต่อไปนี่ก็จะออกแดงนะคะผ้าแดงสวยเพิ่มผ้าสีแดงขึ้นมามีโนนะคะนี่นกยูงลำเพนมีมาแบ่งต้นหนึ่ง แล้วก็ต่อไปต้นนี้จะเป็นนางสวาหะค่ะนางสวาหะเอาไปที่100บาทงานโกนะคะนี่มี2-3โนประมาณ3โนนะคะ นี่เลยนางสวาหะแม่ของหนุมานนะคะไม้เก่า งานโกเนี่ยค่ะอยู่เป็นโกรวมเลย ไปแบบไวๆเลยวันนี้ไม่รู้ฟังทันกันไหมส่วนต้นนี้ ต้นนี้จะเป็น อะไรแล้วกิตติมาศเจนจีลาค่ะแต่ต้นนี้เป็นตัวเพลงหน้าขาวนะคะกิตติมาศเจนจีลาต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะงานเพลงหน้าขาวก็จะขาวล้วนปกติเนี่ยกิตติมาศก็จะแบบมีป้ายเขียวเขียวชมพูชมพูนะคะแต่ต้นนี้เขาเป็นตัวเพลงหน้าขาวแบบขาวขาววิ้งมาเลยค่ะนี่เผื่อใครชอบไม้ขาวๆนะคะนี่เอาไปที่100 บาทค่ะกิตติมาศเจนจีลาเพลงนะคะ แล้วก็ต้นนี้ไม้ใหญ่ ต้นนี้ไม้เก่านะคะพรพระร่วง แต่ใบนี้มันมีตำหนินะคะนี่ใบมันเสียเดี๋ยว ถ้าไม่นั่นก็ค่อยที่สวนจะเด็ดตัดออกให้นะคะเผื่อว่าเดี๋ยวมันจะตอนอยู่ในกล่องเนี่ยมันจะลามเผื่อใครชอบนะคะไม้เก่าต้นนี้เป็นงานแม่ใหญ่แล้วก็มีโนหนึ่งโนนะคะต้นนี้พรพระร่วงไซส์ใหญ่เลยแม่พันธุ์เอาไปที่200 บาทนะคะมันเป็นไซส์กระถางเป็ดส่งให้ทั้งกระถางเลยนี่ไม้ดำไม้เก่านะคะต้นนี้พรพระร่วง นี่เลยแต่ใบนี้ค่ะมันโดนฝนหนักวันก่อนเสียดายแต่เดี๋ยวจะแต่งตัดออกไม่เป็นไรหรอกค่ะตัดออกมันก็มีเหลืออยู่ เนี่ยเป็นใบแข็งแรงหมดเลยนะคะนี่ พรพระร่วงนะคะเผื่อใครชอบนะคะ200 บาทไซส์ใหญ่ส่งให้ทั้งกระถาง8 นิ้วเลย ต่อไปนะคะมาดูต้นนี้กันโตมาแบบไวมากวันนี้ต้นนี้จะเป็นลายไทยค่ะลายไทยเป็นไม้เก่านะคะไม้เก่าตัวเดิมดั้งเดิมเลยค่ะลายไทยดั้งเดิมเลยตัวนี้นี่เขาจะกัดหน้าแบบนี้มี2ต้นนะคะในกระถางต้นนี้ลายไทยโบราณเลยเอาไปที่100 บาทนะคะต้นนี้ลายไทยไม้เก่า แล้วก็ต้นนี้จะเป็นขุมทองนี่ขุมทองหน้าสวยมากขุมทองนะคะขุมทองนี่พาไปไล่แดดดีๆเขาจะออกหน้าสวยแบบนี้ถ้าไม่มีแดดออกขาวเลยล่ะค่ะขุมทองนี่ขุมทองต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะนี่ไซส์ใหญ่ๆเลย100แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไกลทองค่ะไกลทองก็เอาไปที่100 บาทนะคะอันนี้เป็นไม้เก่าสวยมากไกลทอง แล้วก็ต้นนี้ อีเหนาพบบุษบาหรือว่าอีเหนาชมพูนะคะนี่ใบใหม่มาสวยเลยอีเหนาพบบุษบาอันนี้เอาไปที่130ต้นนี้หายากแล้วก็หน้าสวยด้วยเป็นไม้หายากอีกต้นหนึ่งนะคะอีเหนาพบบุษบาหรือว่าอีเหนาชมพู130แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็นฟอร์มกองานกอของยักษ์พิเภก เนี่ยค่ะเป็นกอกระถาง8 นิ้ว ต้นนี้งานกอยักษ์พิเภกเอาไปที่190นะคะนี่เป็นกอ มี2ต้น สองอะค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหน่ออีกไหมน่าจะสองเพราะว่าเห็นสองต้นใหญ่ มันเป็นงานหัวแล้วล่ะค่ะ เป็นหัวไม้หัวใหญ่เลย ยักษ์พิเภกเนี่ยเขาจะเป็น ไซส์ต้นนี้ไซส์จะไม่สูงเป็นไซส์ฟอร์มเตี้ย นี่ใบเขาจะแบบกัดหน้าแบบนี้เลย ยักษ์พิเภกนะคะ นี่กระถางเป็ด ส่วนต้นนี้ลูกไม้ค่ะ นี่เป็นลูกไม้ นี่ ลูกไม้ที่สวนผสม แต่ใบนี้ใบล่างเด็ดออกไปเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นกัดหน้าแบบนี้เลยออกชมพูลูกไม้ต้นนี้ใครชอบนะคะ เอาไปที่80นี่ลูกไม้ชมพูนะคะ ถ้าใครรับบอกว่าเอาลูกไม้ชมพูก็ได้80แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นเลืองพระนารายณ์ค่ะ ไม้เก่าเลืองพระนารายณ์เอาไปที่100ต้นนี้ใหญ่มาก สูง แต่คนปลูกดูการปลูกบานไม้นะคะ ตาเอียง คนปลูกตาเอียงปลูกไม้อยู่ที่ข้างกระถาง นี่ เลืองพระนารายณ์ต้นนี้เอาไปที่100แล้วกันค่ะ เอาไปที่100 บาทนะคะ นี่กัดหน้ากัดลายมาแล้วสวยนะคะ เรืองพระนารายณ์ ส่วนสุดท้ายนะคะ สุดท้ายเป็นต้นนี้วันนี้มาแบบทุลักทุเลเดี๋ยวค่อยรอบหน้านะคะ จะหาไม้มาเยอะกว่านี้ ต้นนี้นะคะ นกยูงลำเพนอีกต้นหนึ่งแต่เป็นต้นไซส์ใหญ่ มีต้นแม่แล้วก็มีโนอยู่3โนนะคะ อยู่ในกระถางเป็ด นกยูงลำเพนต้นนี้เมื่อกี้ต้นนู้นมันเล็ก แต่ต้นนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยนี่เป็นงานกอเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยงธรรมชาติแต่ใบมันมีตำหนิหน่อยนะคะ เนี่ยใบมันข้างล่างมันไม่มีปัญหาละค่ะ แต่ว่ามันเป็นใบล่าง แต่ใบเนี้ยสวยมาก ดูการกัดลายกัดหน้ามานะคะ เขาจะสวยเลยนี่ นกยูงลำเพนนะคะ เนี่ยเขาจะกัดหน้าแบบนี้เลยเหมือนหางนกยูงอะค่ะ นี่ต้นนี้นกยูงลำเพนงานโกนะคะ เอาไปที่300 บาทค่ะ เอาไปที่300ไซส์ใหญ่ส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ นี่ อันนี้รวบไว้นะคะ ที่สวนมัดเชือกรวบไว้เมื่อกี้เขาจะแผ่กว้างอยู่นี่ค่ะทรงใบก็จะเป็นแบบนี้เลย งานส่งทั้งกระถางนะคะเฉพาะค่าส่งก็แบบกระถางนี่หนักเป็นกิโลเลยค่ะ กระถางเป็ดมันจะหนักดินเยอะนี่เลย นกยูงลำเพนนะคะ มีมา ถ้าใครชอบไซส์เล็กก็เอาไซส์เล็กส่วนถ้าใครอยากได้แบบใหญ่เลยเป็นกอเลยก็เอาต้นนี้ไปนะคะ สวยรับรองไม่ผิดหวังหน้าลายใบของเขานี่เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ แข่งกับฝน ฝนคืนนี้น่าจะอีกประมาณสัก20 รอบ <laughs> วันนี้20แล้วโอ้ยตกแบบตกสนุกเลยละค่ะ นี่ แต่ว่าอย่าให้หนักเหมือนวันก่อนก็แล้วกันค่ะ ตกแบบนี้คือตกแรงตกแรงมันก็ไม่ทั่วมาค่ะ ตกแบบนี้นี่สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ 0937253482 ขอบพระคุณสำหรับการเข้ามารับชมและติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามของที่สวนไว้ด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อวดไม้โชว์ไม้เท่าไหร่ค่ะ ฝนมันเยอะ ทุลักทุเลมาก เดี๋ยว ฝนแรงดีๆ เดี๋ยวจะมาพามาชมไม้อวดไม้กันใหม่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์ไซส์งานกอสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ